สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำอีเวนต์ใหม่นะครับสำหรับใครที่งงเนาะว่าเฮ้ยมันทำยังไงเวลาเกิดหรือเวลาอะไรยังไงนะครับผมคือเวลานะครับมีทั้งหมดนี่นะครับเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงแล้วก็หกโมงเย็นถึงสามทุ่มแล้วก็ตอนห้าทุ่มถึงตีสองนะครับเป็นเวลาไทยนะครับผมเวลาที่เราใช้ปกตินี่ครับไม่ใช่เวลาในเกมนะก็คือมันจะมีบอสเกิดมานะครับบอสจะเป็นตัวนี้เลยในรูปเลยนะครับมันจะเป็นกลุ่มมันจะเดินมาในแผนที่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ให้ดูนะครับต่อมานะครับเวลาเรายิงบอสได้นะครับนี่ตัวถือกระเป๋าเนี่ยยิงปุ๊บ เวลาเราเออถ้าเรายิงมันตายอ่ะ กระเป๋ามันจะหายไปนะครับหายไปแบบบน map เลยถ้ายังไม่มีคนเก็บเมื่อไหร่ที่มีคนเก็บกระเป๋ามันจะขึ้นมานะครับ ต่อมาทางออกนะครับมันจะมีสามทางตรงทางขวาข้างบน map แล้วก็ตรงกลางครับตรงรถตู้แล้วก็ตรงซ้ายตรงเต็นท์ของเรดาร์นะครับอยู่แค่สามนะถ้าเก็บกระเป๋าแล้วต้องวิ่งออกให้ทันนะครับผมแนะนำว่าให้เป็นคนตัวเปล่าวิ่ง ตัวเปล่าถือปืนก็ได้ปืนแบบปืนกลวาววิ่งนะครับผมมันจะทำให้วิ่งเร็วเวลาเก็บปุ๊บศัตรูมันจะวิ่งไล่เราแบบแทบไม่ทันเลยนะครับแต่ว่าเราต้องเคลียร์พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งด้วยนะครับผมแนะนำนะสมมุติว่าเราเกิดทางซ้ายใช่ไหมครับเราเคลียร์ศัตรูไปทางซ้ายหมดแล้วอ่ะเราเก็บกระเป๋าแล้วเราวิ่งมาทางซ้ายเลยก็ดีครับ ไม่ใช่วิ่งไปทางขวานะเก็บกระเป๋าแล้วก็วิ่งไปทางขวาอย่างเงี้ยเราก็จะเจออีกที่หนึ่งครับ แนะนำว่าถ้าเราเก็บตรงนี้เราก็วิ่งออกซ้ายไปเลยหรือว่าเราจะออกกลางก็ได้ครับแต่ระวังทางเขา อาร์ วี มาด้วยนะอันนี้คือข้อระวังนะครับใครที่ออกตรงเนี้ยจะโดนหมู่บ้านยิงง่ายนะครับ บางทีศัตรูมันเข้ามา cover ตรงนี้นะสมมติว่าเฮ้ยเคลียร์ตรงนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยเออก็มานั่งแอบตรงหน้ารถตู้มันจะมีเนินเขาบังใช่ไหมศัตรูมันจะยิงมาเข้าเข้ามาตรงนี้ได้นะอันนี้คือข้อควรระวังตอนที่เละเอ่อออกตรงรถตู้ตรงกลางนะครับระเบิดหรืออะไรเงี้ยมันโถมง่ายนะครับผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำออกตรงกลางนะแต่ถ้าเคลียร์หมดแล้วหรืออะไรเงี้ยก็ออกเร็วได้เหมือนกันนะครับผม แต่ส่วนตัวแนะนำว่าถ้าเราเกิดขวาเราก็เก็บแล้วก็ออกขวาเกิดซ้ายเราเก็บซ้ายแล้วก็ ออกซ้ายไปเลยดีกว่านะครับผมแต่เราต้องเคลียร์ที่ที่มันอยู่ใกล้ๆเราก่อนนะครับผมส่วนใครที่มองหาร้านเติมเงินอยู่นะครับแนะนำร้านซีโกเลยนะทุกคนถูกปลอดภัยเพียงใช้แค่เลข ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้นนะครับมาเริ่มที่ราคาตู้เซฟนะครับสี่ช่องกับหกช่องนะครับอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทกับสองร้อยแปดสิบบาทนะส่วนใครที่อยากจัดแพ็กเซตที่พิเศษนะครับผมถ้าเติมกับร้านอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะมาดูราคา Battle Pass กันบ้างนะครับคนเติมที่ร้านซีโกนะครับผมจะราคาถูกกว่ามากๆเลยเห็นไหมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทกับสี่ร้อยหกสิบห้าบาทเพียงเท่านั้นนะก็ไปจัดกันเยอะๆนะครับทุกคนส่วนใครที่สนใจเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะไปหาเพจได้เลยนะครับเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับทุกคน เกิดแล้วเกิดใกล้ๆเลย
บอดเกิด ได้เหรอ
เกิดเกิดใกล้เกิดใกล้ เป็นไปต้น
เคลียร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก่อน
บอดใช่ไหมไอ้ซ้ายมือเราเมื่อกี้นะบอดใช่ไหม
มันยิงนะวิ่งข้ามเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะต้นไอ้ซ้ายมือเมื่อกี้เนี้ย บอดใช่ไหมแก๊งบอดใช่ไหม
บอท วิ่งมาเมื่อกี้
โอเค ให้เจมเดินนำ เดินต้องเดินดูไปถึงแล้วลูก แล้วมันจะเดินมาข้างหน้าเราแล้วเนี่ย ปิดไป น่าจะโดนยิงอยู่ ฟังนะเก็บแล้ววิ่งเลยนะ ยิงบอสยิงบอสตายแล้วเก็บแล้ววิ่งเลยนะ
อ๋อเจมมันไล่เบาด้วยว่ะ
รอรอเจอกี stamina ก่อน นี่ก็ได้ ไม่อยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
อยู่ในกระเป๋า เพราะชุดส้มนะเจม
หมดแล้วเจมเก็บ
ชุดส้มชุดส้มบอลชุดส้ม
ส้ม
แล้วเดี๋ยวกูกลับไปโคบ
เฮ้ยอย่าโคบอย่ายืนชิดกันโคบไกลๆโคบไกลๆฮัลโหล
ไปนะเจม
กลับไปกลับไปโคบที่เรดาร์นะเดี๋ยวกูกลับไปที่เรดาร์
ไป เออ เจมเจมเอาเหรียญบอสมาด้วยนะเจมแทง
ไม่เหลือนะ ไม่อยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
ใช่กระเป๋าเอา
มัน
ใช่
กระเป๋ามา
อยู่ในกระเป๋ายก
อยู่ในกระเป๋าเก็บ
เหรียญเอาเหรียญบอ
กระเป๋ามาเลย
เก็บใส่กระ
สมาแล้วใช่ไหม
เก็บกระเป๋าแล้ววิ่งเลย
เอาเหรียญบอสมาแล้วใช่ไหมเอ้ยทำไมมันยังอยู่อ่ะ
เก็บแล้วกระเป๋าวิ่งเลย
เจมทำไมมันยังอยู่อ่ะ
อยู่ อยู่ อยู่กระเป๋ามันอ่ะ กระเป๋าเหรอ ไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดหรือเปล่ากระเป๋าอะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่อยู่ในอยู่ในรีบเหรอ
มาแล้ว
ไม่ในกระเป๋าดิ
พี่เก็บมาแล้ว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 
เก็บผิดตัวหรือเปล่า ผิดผิดตัวหรือเปล่า
เออ เจมส์ต้องตัวส้มนะเจมส์
ผมเหรอ ต้มตัวต้ม
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ตัวส้มนะ
ไอเจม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 มาเจมมาเก็บ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ใช่ไหม
เก็บไป
วิ่งหลังสุดให้ไปลงไปลง
ไป เราดักคนตรงนี้ มาแล้ว
มาแล้ว
พี่ดูอยู่พี่ดู
เออ
ไปเบา
ตัวเบาตัวเบา
ไปเบา
วิชาไล่เบา
เกมสองมาถึงก็คือมันมีศัตรูออกมาดักก่อนนะครับผมศัตรูคือ คือผมเกิดข้างหลังนะครับแล้วศัตรูมันเกิดแถวเนี้ยมันก็เลยไม่ได้ดักบอสคือถ้าใครเกิดใกล้เกิดแถวเนี้ยมันโซนได้ง่ายกว่านะครับ แต่เราก็เข้าไปแจมข้างหลังต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนเหรอ เอาไปยัง
ไม่ทัน
ไม่ได้มันออกไม่ทัน กระเป๋าอยู่ไอ้ตั้มมันออกไม่ทันน่ะ
ถ้าพี่มี
กระเป๋าอยู่กระเป๋าอยู่
อยู่ตรงต้นไม้ห้าสิบห้า
ไม่ออก
มันโดนระเบิดใครไม่รู้งั้นนะ
ร้อยสิบห้าร้อยสิบห้า
ระเบิดใครไม่รู้
แล้วตัวนึง
ต้นไม้เหรอ
อยู่ตรง mark พี่อยู่ตรง mark พี่อยู่ตรงนี้เลย
ไม่แต่ต้น
วิ่งแล้ว ไปหนึ่ง มันวิ่งหนีไปนะเมื่อกี้นะวิ่งออกซ้ายไปไปโรงงาน
กระเป๋าร่วงนะ กระเป๋าร่วงกระเป๋าร่วงตรง
วิ่งไปทางโรงงานวิ่งไปทางโรงงาน
นั่นเลยปะ
ในบ้านพักต้องก็มีบอส
เจมเจมเจมย่องเจมย่อง
เงียบ
นะ
แท่นปูนเลย เออตัวนี้แหละ
ไป
เอฟโฟ
อืม
โฟ
เราใช้ก่อนเลยเจม
ใช่เปล่าวะที่ยิงเราใช่โปวะ
แปลกเลยไอ้สัตว์
ใช่
ใช่ใช่ใช่ เก็บกระเป๋าอยู่ที่เหรอ เก็บอยู่
เจมส์ไหนขวาเจมส์
เจมหน้าพี่
รถเลยเจมส์
ตรงรถตรงรถ อืม
ตู้เจมส์ตู้รถตู้รถตู้เก็บรถตู้ไอ้นี่รถตู้กระเป๋ารถตู้กระเป๋าซ้ายซ้าย
ประตู
รถตู้กระเป๋า
ตายแล้ว
เออนั่นแหละ
ตายแล้วตายแล้ว
ก่อน
ต่อนั้น เจมบนเขามีป่ะนั่นน่ะ
มีศพนอนตายอยู่ไอ้นี่
scav มาแล้วนะ ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว scav มาแล้ว
บอสมันออกมาจากเมือง
มีอีกนะ มีอีกนะ เจมยิงให้หน่อยดิ
ลูกมันย้อยลูกมันย้อย หมดแล้ว
อืมเจ็ดแม่
ไปไป
นัดละสอง
ไป
เจมส์เป็นไงเจมส์
พันยิงบอท
มามามา ต่อมาก็คืออันเนี้ยผมเก็บช้าเองนะครับคือเห็นไหมเห็นเวลาคงเหลือไหมครับ
เอากระสุนหมดนี่ว่า
คือเราต้องกดออกก่อนสี่สิบวินะครับเวลาเรากดออกอ่านี่ก็เป็นตัวอย่างที่พลาดนะครับอ่าเดี๋ยวดูนะคือผมควรที่จะเก็บกระเป๋าแล้วกดออกเลยเออเนี่ยผมกดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเวลาคงเหลือกำลังถอนกำลังคือไม่พอนะมันขาดไปอีกยี่สิบวิเลยจังหวะนี้ผมก็เลยแบบเออ
รีบออกเลยไม่งั้น scav มา
แต่ผมไม่รู้นะอันนี้ผมยังไม่รู้เท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็พลาดเองก็
ถอนถอนกำลังไม่ได้วะ
มาไม่ทัน
เพื่อนๆก็ดูไว้นะครับว่าอ๋อมันเป็นอย่างแบบนี้เองนะเห็นไหมเหลือตั้งยี่สิบวิ
เจมส์ ดูก่อนเลยเจมส์
เออเสียดายเหมือนกันนะครับผมไม่ได้เอาออกไปเลยเนี่ยเห็นไหม
เจมส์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  อือฮึ
ก็สุดท้ายก็เดินออกครับเกมเนี้ย
อ้าว
ผมก็งงเว้ยอะไรทำไมมันออกไม่ได้วะ
มันขึ้นแล้วออกไม่ได้
เออก็งงกันอยู่เออแล้วตายกันเต็มเลย
ทำไมอ่ะ
คือใครที่เล่น scav play เกมนี้นะครับผมแนะนำว่า
นับน้อยกว่า เวลา เวลาโหลดจริง
ถ้าเขาใส่ชุดเต็มหรืออะไรเงี้ยจังหวะไหนเรากะยิงไม่ตายเราไม่ต้องไปยิงเขาเรารอให้เขาออกไปเลยแล้วเราค่อยไปเก็บที่เหลือดีกว่า
แค่ออกมา
ส่วนตัวผมนะเพราะว่าศพอ่ะมันมีเหลือแน่นอนครับที่ผม
อ๋อได้ ได้มี
มาแล้วเจมส์
ยิงยิงมาเนี่ยเห็นไหม
คนไอ้เจฟคน
สไลด์
เหลือหลายศพมากๆเลยนะครับแต่นี้จังหวะไหนผมยิงได้ผมยิงทิ้งเลยเห็นไหม
พี่เล็กมาพอดี
scav play เพียบเลย
พี่ยังอยู่เมื่อกี้
รีบมายิงอะไรเงี้ย
นี่ไงสครับ
ตายแล้ว โอ้ยเชี่ยกูโดนหลังยิง
คือจังหวะนี้คือดีนะเจมมันยิงให้คือผมเกือบโดน scav ยิงตายเออสุดท้ายก็นั่นแหละครับเดินออกกันเดินออกแบบทางปกติเพราะว่าทางพิเศษมันออกไม่ได้เนาะโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ